Good day everyone. How are you today? Welcome to Thai language class by Teacher Som. Today we are learning topic การแต่งนิทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ Teacher have five vocabulary เช่นเคยค่ะ The first ค่ะ imagination imagination tell tell underline underline get hurt get hurt and careful careful โอเคค่ะ very good นะคะ Student can practice นะคะ read and spell the word จากที่นะคะเราเรียนเกี่ยวกับชนิดของคำแต่ละชนิดแล้วนะคะ Teacher ก็อยากให้ student เนี่ยพัฒนาการอ่านและการเขียนด้วยการเขียนตามจินตนาการนะคะ โดย Teacher จะกำหนดให้นะคะ student เนี่ยเขียนตามจินตนาการของตนเอง แต่ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการเขียนตามจินตนาการก่อนค่ะ ความหมายของการเขียนตามจินตนาการหรือว่าจินตนาการนะคะ จินตนาการคือความคิดคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจค่ะ อาจจะเป็นการวาดภาพขึ้นมานะคะ ตามความคิดฝันหรือความคิดคำนึงนั้นอาจจะมาจากประสบการณ์โดยตรงค่ะ แล้วเราจะมาสร้างภาพใหม่นะคะ ให้กว้างและวิจิตรบรรจงกว่าประสบการณ์เดิมค่ะ การเขียนจากจินตนาการนะคะ จะต้องอาศัยศิลปะเฉพาะตัวของผู้เขียนค่ะ และได้รับการฝึกฝนอยู่เสมอนะคะ เพื่อการพัฒนาที่ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนหลักการเขียนนิทานนะคะ นิทานนะคะจะเป็นเรื่องตามจินตนาการของผู้เขียนนั่นเองค่ะ ผู้เขียนจะต้องมีศิลปะในการเขียนนะคะ เพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ และต้องปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะคะ แง่คิดมุมมองต่างๆ ให้แก่ผู้อ่านค่ะ เพราะว่านิทานแต่ละเรื่องนะคะ จะมีข้อคิดนะคะไว้ในตอนท้ายค่ะ มาดูคำสั่งวันนี้ค่ะ Teacher กำหนดอะไรไว้ในโจทย์ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ให้ student นะคะ แต่งนิทานสั้นๆค่ะ โดยใช้คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานประกอบอย่างละหนึ่งคำค่ะ พร้อมกับวาดภาพประกอบ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะให้ student ไปแต่งนิทานเรื่องสั้นนะคะ teacher จะยกตัวอย่างนิทานเรื่องสั้นของ teacher ให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่น student ลองมาดูภาพนี้ค่ะ Have three boys, one girl, one dog and house. มีเด็กๆกำลังเล่นซนอยู่บนต้นไม้นะคะ และก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตะโกนพูดอะไรสักอย่าง เรามาดูเลยค่ะว่า teacher จะแต่งนิทานเรื่องนี้ว่าอะไร ชื่อเรื่องของ teacher นะคะหน่องเด็กแสนซนค่ะ หน่องและนุ่นและหน่องเป็นพี่น้องกัน นุ่นเป็นเด็กผู้หญิง หน่องเป็นเด็กผู้ชายแสนซน วันหนึ่งหน่องซุกซนปีนต้นไม้เล่น เขาเห็นรังนกอยู่บนคาคบไม้ เขาอยากปีนไปดูใกล้ๆ แต่นุ่นตะโกนเสียงดังทำให้หน่องตกใจพลัดตกลงมาจากต้นไม้ โอ๊ย เจ็บจัง หน่องคราง พี่หน่องเป็นอะไรมากไหม แม่เรียก นุ่นถามพร้อมประคองพี่ชายเข้าบ้าน เมื่อแม่ของทั้งสองทราบเรื่อง จึงสอนให้หน่องรู้จักระมัดระวังมากกว่านี้ จะได้ไม่เจ็บตัว คำว่าและ sorry ค่ะคำว่าและเป็นคำอะไรคะ เป็นคำสันธานเชื่อมนะคะ เพราะว่า teacher ขีดเส้นใต้ไว้ student เห็นไหมคะ คำว่าบนเป็นคำบุพบทค่ะ และคำว่าโอ๊ยเป็นคำอุทาน เห็นไหมคะ ตัวอย่าง teacher จะขีดเส้นใต้นะคะคำทั้ง 3 ชนิดไว้ student อย่าลืมนะคะทำ finish แล้วสามารถส่ง teacher ได้เลยค่ะ See you again next time. Goodbye ค่ะ.